มาครับผมก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมาทดสอบเข้าเฝ้าราชันใน PoE 2 ลีกใหม่กันนะครับผม ก็ skill ที่เราใช้นะครับผมเป็น ปลาหอกสายฟ้านะครับผมแล้วก็โทสะ งูสายลมนะครับผมไว้จบบอสนะ ก็ตัวละครที่เราเล่นนะครับผมเป็นพระนั่นเองนะครับตอนนี้ ได้ point อยู่ที่ 6 นะครับผม 78 ยังไม่ได้ไปเก็บนะครับ เดี๋ยวเรามาลงนี้ก่อนแล้วกันนะ จะชนะหรือเปล่านะเพราะว่าลีกที่แล้วเราเคยเล่นผ่านแต่ลีกนี้ไม่รู้ เน้นเน้นเน้นแบบไกลๆเอา
The darkness.
ต้องสาบผมว่ามันต้องสาบ โดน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 
The darkness.
<laughs> ตายครับทุกคนตายคือจบหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่ได้เก็บแต้มเลย อ๋อยังไม่จบโอเคเพราะว่ามันเหมือนแต้มแรกไง
Marked for death.
ไปไม่ได้เหรอ
The darkness.
จบไม่ได้ครับผม
Keep running.
พูดถึง skill ก็อันนี้ก็แรงนะ แต่ต้องสาบ แต่อนาคตไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะ ไปได้ แค่ไหนนะครับ กับ สายพวกนี้นะ มันจะดูลำบากลำบากหน่อยนะครับ
The wild one's power is
มันตีใกล้ไม่ได้จริงๆทุกคน เฮ้ยมันกดออกไม่ได้ว่ะไม่เหมือนอันนี้เลยอะ มันไม่สามารถกดออกได้อะ คือปรับใหม่ใช่ไหม โอเคเราได้แบบจำไว้
Stranger. In face of growth.
ไม่สามารถเล่นตีใกล้ได้ครับเราหลีกการตีโจมตีระยะใกล้ออกไปก็เดี๋ยว ปรับ skill ก่อน
Shocking.
เราเฮ้ย ผิด เน้น damage ครับ
Nothingness approaches.
เน้น damage ก่อน ถึงถ้าทำ damage ระยะไกลไม่ได้แบบหลักแสนก็โอเคนะ ผมเหมือนผมทำได้แค่ประมาณ 30,000 หน่อยๆอะ โอ้โหไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมต้องกลับเป็น 20,000 กว่า จะลองระยะใกล้ดูนะ โอ้โหระยะใกล้ก็ไม่ได้ครับเฮ้ยมันจะเล่นระยะอะไรได้อะ เฮ้ยเข้าไม่ได้ครับ ต้องเล่นระยะไกลอย่างเดียวเลยอะ โอเคเรา
Nothingness.
Approaches. Dark energy. I cannot.
ต้องเล่นระยะไกลครับ สาบแล้วแทงสาบแล้วแทงอ่ะ มันต้องสาบแล้วก็ใช้นี่ skill นี้อัดเข้าไป จะได้ไหมเนี่ย point อ่ะ <laughs> วันนี้จะได้ไหมเนี่ยโหถ้าเป็นแบบแล้วถ้าแบบ คือตายกลับมา
Wild one's power is
ขอดอกแรกมันก่อนเนี่ย
You are seen.
ดอกเดียวสวย เดี๋ยวผมก็ใครมีที่แนะนำผมบ้างนะครับ ว่าจะเล่นแบบ เอาไปทางไหนดีนะก็ฝากแนะนำด้วยแล้วกันนะตอนนี้คือลำบากลำบนมากเลยนะครับ damage ได้2-3 หมื่นนะ โอเคก็ ใครมีคำแนะนำสามารถแนะนำกันได้นะ เพิ่งจะแต้มแรกกันดิ ลำบากด้วย แล้วแต้มแรกก็ได้เข็มขัดมาบันหนึ่ง โชคดีไปนะครับเอาไว้ใช้ โอเค ไปละบ๊ายบายครับ